ผู้ตัดสินที่สาม
ตายแล้ว
สิทธิชัย อินเอี่ยมผู้ตัดสินที่สี่
เมืองสูงไม่ได้
สุวงศ์
นี่นะครับ
และผู้
กีฬามหาลัย
จารุวรรณวงศ์
เด็ดหนุ่ม
นักกีฬาที่ร่วมทำการแข่งขันมุมแดง
เปิดกระจับครับเปิดกระจับ
ธนเจริญวงศ์จากมหาวิทยาลัย
นี่ครับ
เดินเข้าสู่สังเวียนนะครับ
เดินเข้าไปแล้ว นี่ครับหนุ่มนะครับเดชหนุ่มนะครับฝ่ายแดง
มือด้วยครับผมมือหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้มยังยังยิ้มได้อยู่ยังยิ้มได้อยู่ จอเป็นยังไงครับ มันสูงไม่ได้เฮีย วาย ใส่เหตุการณ์แล้วมุมแดงมุมแดง จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร นี่กาจาก มั่นใจครับ โอ้ยเริ่ม ยกที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงมาแล้ว ลุย เอ้ยเอาเอาได้เอา เอ้ยโดนโดน เอาได้เอาได้เอาได้ เอาโดน พอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ จะได้กินข้าวแล้ว แต่จะได้กินข้าวแล้ว เอา เอาโดน เด่นหนุ่มนะครับ คิดในใจอย่างเดียวต่อยเสร็จได้เที่ยว ต่อยเสร็จได้เที่ยว ต่อยเสร็จได้เที่ยวไอ้เหี้ยโดนเอ้า ไอ้เหี้ย โดน ไอ้เหี้ยน้ำเงินไม่ก็ไม่เคยเป็นเลย
ทำไมวะ
เอาได้เอาได้ หนุ่มแดงครับหนุ่มแดงหนุ่มแดง หนุ่มแดง หนุ่มแดงทำไง เออเอาโดนท้อง โดนโดน หนุ่มแดงหนุ่มแดง จะได้กินข้าวแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เที่ยว เที่ยวไม่เที่ยว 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 เที่ยว ดูดูฝ่ายแดงดูฝ่ายแดง ไอเหมือนดูคะแนนนี่เห็นปะมองไม่เห็นเลย
ไม่ไม่ไม่มีคะแนนคะแนนไม่ขึ้น
หนุ่มนะครับได้สีแดงดีใจมาก เหี้ยมันต่อยเหี้ยอะไรกันวะ ไอ้เหี้ย
โอ้ย เฮ้ย
ต่อยเหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ยเล่นกันช้าใช่ไหม
ร้อยร้อย
พ่อบวกดิ
ร้อยรักน้ำร้อยนี่
อีกยี่สิบวิ อีกประมาณยี่สิบวิ ไอ้เหี้ยกูหายแบบ ต่อยกูเองวะ เอาหน่อยจะได้เที่ยวแล้วหมดยกที่หนึ่ง
เฮ้ยแต้มขึ้นแต้มขึ้นแต้มขึ้นสามเว้ย
สามอ่ะ
สิบเจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามแต้ม เขาสิบเจ็ด เอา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 ได้ได้ แล้วมวยเข้ามุมอยู่นะครับ
ให้น้ำให้น้ำ
ให้น้ำนวดไหล่
พี่คุณนวดพี่คุณนวด
นวดนวดขา
หานวดเกือบถึงไข่แล้ว
โดนตบหัว ไม่มีสมาธิ มัวแต่มองกล้องเลยสัตว์จะแอค เอา กรรมการยังหา กรรมการมาเตือนอะไร ไม่รู้
พี่มีแอบบอก
มันสูงไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย จริงแล้ว
พี่เลี้ยงออก ยกที่สอง
ยกสองนะครับ จะออกมาแนวไหน เป้ง ฝ่ายแดงกาดก่อนฝ่ายแดง เอาแล้วครับ เริ่มยกที่สอง <laughs> ไอ้เหี้ยมันต่อยกันช้าอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ย
เออต่อยต่อยให้โดนดิต่อยให้โดน
เออ
เอออย่างนั้นแหละ ไม่ต่อยต่อย
ไอ้สัตว์
เออแม่งเน้นๆเออ
เอาแต้มมันขึ้นตอนท้ายยกเหรอวะ แต้มมันขึ้นตอนท้ายยกเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย เอาไงครับจะเป็นยังไงต่อ กรรมการบอกว่ามวยแบบนี้เพิ่งเคยเห็น ดูท่าน้ำเงินจะได้เที่ยวเหมือนกันหลังแข่งเสร็จแล้ว ที่เขาไม่ยอมเอาแรงมาใช้เขาจะไปเที่ยวกันต่อ
ไปเลยไปเลย
ไปได้ ฝ่ายแดงชกชนะได้เงินค่าเที่ยวแยกจากเบี้ยเลี้ยง ลบ เที่ยวไป เหี้ยวะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันต่อยเหี้ยเหรอวะ
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวแหละ เอาใช่เอาโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวไป ไอ้เหี้ยมันมามันนี่สัตว์ มวยช้านะครับ
ต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา
มวยช้ามวยช้า
เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออ เอาเนี่ย เอาเที่ยวมาทีหลังเอาแรงมาใช้ก่อน ไอ้สัตว์ พ่อกับพ่อไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยไม่ไม่ต่อย
ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยเหรอวะ ไอ้สัตว์
ยืนแม่งจ้องกันอยู่ ยืนจ้องกันอยู่จะทองอะไรอย่าง
สองคนนี้ไม่บอกนึกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ ไม่กล้าต่อยกัน เอาเหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ต่อยเหี้ยวะ
โอ้ย
เอาโดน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  โดนโดน โดนน้ำแล้ว อ๋อไหวอยู่ต่อ ใจหายใจคว่ำ ช่วงชกหนุ่มยาวกว่านะ
เออ แต่หนุ่มมันต่อยไม่โดน
เฮ้ยมันขึ้นยกสามได้
เออ ปรบมือปรบมือ
ดีดีครับดีครับ
คนแรกที่ขึ้นยกสาม
เป็นคนแรกที่ขึ้นยกสามครับปีสองมวยปีสอง เอาไปต่อ ตอนนี้ไม่รู้เขากระซิบอะไรกันถ้าทางจะบอกว่ายกสามขอหมดแรง ทำไมกรรมการต้องมาเตือนฝั่งเราตลอดเลย บอกอะไรว่าอยากรู้ไหม
กรรมการ
การบอกว่า ขอเร็วกว่านี้หน่อย
ช่วงมัน ยืดยืดยืด
คือมองตอนนี้จะเห็นครับกรรมการยังฮานะครับตอนตัดสินยิ้มอยู่ กรรมการยังฮา
นวดต่อนวดต่อ
นวดตอนนี้หนุ่มนวดอยู่ ไม่ใช่ปัญหาเลยกับการนวดระหว่างยก ทั้งยกเนี่ยหนุ่มชกเพื่อจะรอให้มานวดระหว่างพักยกแค่นั้นแหละ นั่นเนี่ยนวดขา
นวดขา
นวดขาหนุ่มชอบ
ขึ้นนวดลงด้วย
พลังจะมา ยกสามใส่ให้หมดนะครับ
สิบเก้าต่อไป
พี่เลี้ยงออก ยกที่สามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายแล้วยกที่สาม จะเกิดอะไรขึ้น เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาละเร่งหน่อยเร่งหน่อย
พอมาเออโลเออ
เฮ้ยลืมดูคะแนนเรายกสองอ่ะ ไอ้เชี่ยโดนว่ะ
ยี่สิบเก้าต่อแปด
ยี่สิบเก้าต่อแปดนะครับยกสองลืมรายงานเอ้ยเอาโอ้ กรรมการบอก ผู้นี้กูไม่รู้จะห้ามเรื่องอะไร
เอาต่อยต่อยสิครับยืนจ้องอะไร
จะลงสุดท้ายแล้วต่อยดอย ปฏิโท
เอาเหนื่อยเหนื่อย เอามีมีส่งซิก
ไอ้เหี้ยมันยิ้มไม่ได้ มันยิ้มไม่เหี้ยเลยวะ ไอ้มันเตรียมมาวะ
มีส่งซิกด้วย
เออมันยิ้มไม่เหี้ยเลยวะ
มีส่งซิกเอ้ยปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนเดี๋ยวมันปล่อยกลับ
ได้ เอาโอ้แป้งเลยแป้งเลยแป้งเลยกรรมการเริ่มมอง
ดูดูเลยอ่ะ
เอา เดี๋ยว เด็ดหนุ่มนะครับ
เริ่มเอาจริงแล้วเริ่มเอาจริงแล้ว
เออ เออ เอาเอาเอาได้เหมือนกันหมัดขวาหมัดขวาโอ้ยเหี้ยเว้ย อันนี้เน้นช้าแต่เน้น <laughs> เอาช้าแต่เน้นเน้นเอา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 ไม่เอาติดเชือกดิ พี่บอกว่านาทีเดียวต่อยไปต่อยไป
นาทีเดียวนาทีเดียว ไปไปอย่าหยุดนะเว้ย
แต่ไม่เห็นว่าแม่งจะเปลี่ยนอะไรไปจากเดิม <laughs> อ๋อ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
บัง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  เอาไงดีครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อุ้ย
พอกับการให้ยกเลิกเหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบกว่าวินาที ยกเลิกยกสามโอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ยกมือไหวอยู่
มากเก่งมากครับ
<laughs> รายงานผลคะแนน มวยธรรมศาสตร์ปีสองแพ้สาม <laughs> ถามว่าส่งกี่คนส่งสาม <laughs> โอเคครับ
ดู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 คะแนนดูคะแนนดูดู
ดูเลยก่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ จะบังนี่เฮ้ยบังทำไมจะดูคะแนน เท่าไหร่ว่าเหมือนเห็นนะมองไม่เห็น
เดี๋ยว
<laughs> เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยไม่บอกไอ้เหี้ย
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ น้ำเงิน
สี่สิบเอ็ด
ตะวันเฉลียวจากมหาวิทยาลัย
สี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ กอดกันกอดกันเกมาก ว่ายแดกน้ำของฝั่งตรงข้าม โอเค
เอาแล้วแสดงนะ